สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดค่ะ
น้องกาย เบบี้เกน
พ่ออินอยู่หลังกล้องนะฮะ
ตอนนี้นะคะเราทั้งหมดทั้งครอบครัวนะคะ มาพักผ่อนกันที่โรงแรมสกายวิวกรุงเทพค่ะ
สุขุมวิท 26 นะฮะ24 <laughs> สุขุมวิท 24 นะฮะ
ใช่
ก็ตรงนี้เป็นโรงแรมในกรุงเทพเนาะนะคะเขาว่า
ใช่ค่ะคือพิกัดเดี๋ยวบอกก่อนอยู่ใกล้ๆ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์เลยนะคะ
นะคะก็ที่นี่นะคะมีทีเด็ดเรื่อง
Rooftop
rooftop นะฮะ rooftop แล้วก็
นะคะมีด้วยกันถึง2ที่ในโรงแรมเดียวเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะนอนกันที่นี่ด้วย
ใช่
รวมถึงเด็กๆเดี๋ยวจะห้องพักวันนี้นะไม่ธรรมดาจะบอกให้
เหรอ
เฮ้ยไปไหมเบบี้ไปไหม
ไปไหมไม่รู้เรื่อง
โอเคเดี๋ยวเราไปชมห้องพักกัน
ได้ค่ะ
นี่ช่วงที่เรามานะคะ เป็นช่วงใกล้ๆปีใหม่นะคะ เขาก็จะมีการประดับประดาตกแต่งในธีมคริสต์มาสนี่นะคะ แล้วก็ไม่พลาดนะคะ มีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ โอ้โห อยู่กลางล็อบบี้เลยค่ะ นี่ สวยงาม ล็อบบี้เขาก็จะแบบว่า โปร่งๆโล่งๆนะคะ แทนเข้ามาในห้องแล้วนี่นะคะ
อุ้ยห้องกินหอมมาก
ใช่ ห้องของเราเนี่ยค่ะที่เข้ามาพักเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นห้อง premier room นะคะ
อ๋อ
นี่เลย โอ้โหป๊าป๊า
โอ้ โหดูเบบี้
ดูดิ
เบบี้เบบี้
อันนี้คือเต็นท์ที่บ้านเรามี
เบบี้โอ้
ขนมาไม่ใช่
บ้านเราเหมือนของเบบี้เกนเลยนะโอ้นี่
อันนี้คือเกม
มีบอร์ดเกมด้วยนะคะตัวระบายสีต่างๆซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ช่วงนี้มันดังอยู่
คือถ้าสมมติพ่อแม่ครอบครัวไหนนะคะ อยากจะแบบให้เด็กว้าวๆอะไรอย่างนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการเซตเตียงให้เป็นแบบนี้ แต่ไม่สามารถเอาอุปกรณ์ทั้งหลายแหละกลับบ้านได้
นะคะค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะเดี๋ยวสอบถามทางโรงแรมมันมีหลายเขาเรียกว่าหลายคอร์สเนาะเอาแบบ full แบบไม่
ก็สอบถามจากทาง ใช่ค่ะ
full นะเป็นไงโอ้โหโอ้โห
ป้า เหมือนเขารู้ใจหนูอ่ะ
ดู ทำไมคะหนูชอบตัวนี้อ๋อเอาให้เบบี้เกนถือสักตัวดิเอาตัวเขียวอ่ะ
โอ้ยเบบี้เกนนะเบบี้กระดักมากเลยค่ะ
เออ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย วุ่นวายวุ่นวายโอ้พี่หมี โอ้โห โอ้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  โอ้ยถูกใจ เบบี้เกนถูกใจเต้นเลยโอ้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 เต้นเต้นเต้น
ยิ้มหวานเลยอ่ะ เบบี้ครับ
โอ้โหเบบี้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 
โอ้ยตื่นเต้ น
เต้นใหญ่เลยอ่ะ
โอ้
สนุกใหญ่เลยอ่ะ
ยตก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 
ห้องนี้ถูกใจเบบี้เกนที่สุดเลย
ใช่ไหมลูกโอ
ใจหนู้ที่สุดต่างหาก
ดูดิดูยิ้มแป้นเลยอ่ะ
โอ๊ยจะ โอ๊ยขี่ม้าโอ้ยดอกล่าดูหน่อย
โอ้ สุดๆเลย
โอ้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 
โอ้โหดูดู ป๊าป๊าวันนี้เราจะรีวิวห้องจบไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกให้ดู moment ของเด็กๆว่าชอบแค่ไหน
ดูสิ นี่นะคะก็คือถ้าพ่อแม่แบบว่าจองมาแบบนี้เนาะมันก็จะแบบว่าทำให้เด็กแบบมีความสุขดูสิ
หรอ baby เหรอโอ้ baby
เอ้
baby baby
ย เบบี้เกนค่ะ
โอ้ อันนี้ตอนที่เรามานะคะจริงๆตรงกับวันเกิดของ
น้องกา
น้องกายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
9
แล้วอายุเท่าสมองนะครับ
ไม่รู้
โอเค
หนูอายุ12ใช่ไหมคะ หนูอายุสมองแค่
9
3 ขวบ
<laughs> สู้ออกมาไม่ได้เนี่ยฮะตัว40แล้ว
ทำไม
แต่หัวใจประมาณ
8
<laughs> ห้องนี้นะคะจริงๆมีห้องน้ำด้วยนะพาไปดูหน่อย
ได้ ใช่ค่ะ มาดูห้องน้ำ
นะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นห้องต่างหากเลยนะคะถ้าสามารถแบบมาพักกัน2คนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
เป็น ใช่ค่ะเรียกว่าห้อง
นะคะ
Premier Room นะคะ
นี่ก็จะมีห้องน้ำก็แยกโซนนะคะโซนเปียกโซนแห้งโซนขับถ่ายนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้ให้แต่งหน้าด้วย
โอเค ห้องนี้เนี่ยจะเป็นสายฉีดธรรมดานะคะยังไม่ไฮโซนะคะแต่จริงๆแล้วห้องนี้จริงๆจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นี่ตรงประตูนี้
โอเค ใช่ค่ะ
นี่ตรงเนี้ยคือจบแล้วจริงๆห้องนี้แต่ว่าที่เราเปิดมาเป็นโอ้โหคุณยายแคนนี่ <laughs> อ่ะตรงนี้นะคะเราก็เปิดมาอีกห้องเนื่องจากเราพักกัน4คน5คนเนาะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค
พอเดินผ่านประตูนี้มานะคะจะเป็นห้องอีก room type หนึ่งก็คือ
เป็นห้องแบบ
room type Sky Executive Suite นะคะ
นี่ซึ่งนี่นะคะนี่มีเค้กวันเกิดน้องกายด้วย
Happy Birthday น้องกายน้องกายมานี่เร็วๆมาอ่ะ
Happy
Happy Birthday
birthday to you Happy birthday to you ไม่มีเทียนนะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะพอแล้วจ้ะอ่ะอุ้ยอุ้ยอ่ะไงอ่ะ
เป่าเป่าเป่าพอแล้วหนึ่งสองสามปูดน้ำ
เทียนให้เป้า
<laughs> สมมุติแล้วกันเนาะสมมุติ
ลายเต็ม นะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น
อ่ะ
living room แล้วกันแต่ว่า
นะคะส่วนนั่งเล่น
ไม่ได้มีแค่โซนสำหรับนั่งพักผ่อนธรรมดาธรรมดานะคะ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยตู้เย็นขนาดใหญ่
นี่ โอ้โห
นะคะ ซึ่งมีมินิบาร์อะไรเตรียมพร้อมให้เราเรียบร้อย
มีแพนทรีเล็กๆนะคะ
จะบอกว่าถูกใจคุณแม่มากเพราะว่าแอนอะเป็นคุณแม่ที่ยังปั๊มนมอยู่
ค่ะ
ถ้าตู้เย็นเล็กๆ เราไม่สามารถแบบว่าความเย็นมันไม่ถึงอะไรประมาณนี้
อ๋อนี่มีตู้ช่องฟรีซด้วย
ช่อง freeze เอาไว้ใส่ไอซ์แพ็คได้นะคะ แล้วก็จะมีpantry เล็กๆ เอาไว้เราล้างขวดนมอะไรอย่างนี้นะคะ มีเตาให้
ให้ทำอาหารได้เลยนะคะ
สำหรับทำอาหารเครื่องซักผ้า
เครื่องชงกาแฟกาต้มตาต้มน้ำมีครบครันค่ะ
ไมโครเวฟ เครื่องชงกาแฟ ต้องนะคะ
พาไปดูวิวหน่อยนิดนึงได้ไหมคะนี่วิวนะคะอันนี้จะอยู่กลางเมืองกรุงเทพดังนั้นน่ะ
ได้แล้ว
วิวค่อนข้างสวยนะคะนี่
นะคะ
ด้านนี้มองไปน่าจะเป็นสุขุมวิทซอย26
อันนี้จะเป็นสวนเบญจ
นะคะ
กิติอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ใช่ใช่สวนอะ
อ๋อนี่ด้านข้างของเรานี่ก็คือเอ็มควอเทียเลยนะฮะเอ้ยเอ็มโพเรียมนะฮะ
นะคะ อันนี้เป็นเอ็ม โพเรียม นะคะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนน้องเกสมาดูห้องนอนไหมห้องนอนตรงนี้นะห้องน้ำสวยมาก โอเคมานี่นะคะ
อันนี้ห้องนอนนะคะ เข้ามานะคะ จะบอกว่าแอนชอบมากเลยคือการตกแต่งเขาให้ความรู้สึกแบบอบอุ่น เหมือนเราอยู่บ้านเลยนะคะในการเลือกโทนสีของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้ามาก็จะเป็นแบบว่า
ค่ะ แล้วเขาก็แบบ partition ห้องได้สวยมากนะ
เตียง king size แล้วก็มีบริเวณทำงานนะคะ เนื่องจากแถวนี้คืออยู่ในย่านธุรกิจเนาะก็จะเป็นแบบคล้ายๆ business hotel หน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามานะเราก็จะมีอ่างอาบน้ำเอาไว้สำหรับอาบน้ำไปโชว์ให้คนอื่นดูไป
ค่ะ อู้ <laughs> นี่มีอ่างแช่ตัวด้วยนะคะ
โชว์ให้คนอื่นดูไป
โห
อย่างเงี้ย
วิวนี่ก็เมื่อกี้วิวเดิมนะคะ
นะคะ
แต่ตรงนี้อ่ะสายชำระของชักโครกนะคะ ค่อนข้างไฮโซอ่ะนี่เป็นแบบญี่ปุ่น เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ
ถูกต้อง นะคะ
แล้วมีการ
แล้วก็มี
กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อย
ห้องอาบน้ำเขาถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะอาบแล้วไม่อึดอัดเข้าไปยืนอาบสองคนได้สบาย
ใช่ค่ะ นอนยังได้เลยค่ะ อ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราพาดูตรงนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ในส่วนห้องพัก
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูเด็กๆเล่นอะไรกันดีกว่า
อ่ะ มา
จะกินเบียร์ค่ะ จะกินเบียร์
มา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 หมอ
จะกินเบียร์ค่ะ
โอ้โหแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อย
อ๋อบอกว่า ช้างหรือสิงห์ดีเนาะ
<laughs>
<laughs>
เอาเหรอลูก เอา
นี่เล่นตุ๊กตาดีกว่า
เหรอ
เล่นตุ๊กตานี่
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยลูก
นี่เด็กๆสองคนทำอะไรอยู่ ดูสิ
ระบาย
นี่โอ้โห
โอ
เอาแบบแฟนซี
้
นี่แฟนซีแฟนซีนะคะนี่นะ
แฟนซี
อียอจมูกสีชมพูเลยนะโหสุดยอดเลย
คือเด็กๆก็จะแบบว่า
ใช่
นี่ตามเล็บเลยเหรอ
เพลิดเพลินกันเนาะป๊าป๊าเนาะ
นะ อู้นี่มีบอร์ดเกมนะ
หนู
บันไดลิงอ่ะ บันไดงู
มันได้โง่
บันไดลิง
ไม่มีใครแก้เลย นี่ อันนี้เบบี้เกนมาเล่นกันไหมดูสิ เกนน่าจะเล็กเด็กไปหน่อย
แบบพี่เกณนี่สนใจทุกสิ่งอย่างยุ่งทุกสิ่งอย่างเลย
นี่อะไรเนี่ย โอ้โห
ไอ้นี่มันเป็นเกมที่เล่นยากมาก
อะไรอ่ะ ล้อเล่นไงอ่ะ
เป็นเกมที่เราจะต้องจับเปิดป้าย
จำความจำใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ แบบคู่กันหรืออะไรอย่างใช่ไหม
เออเออดีเนาะ
เดี๋ยวยังไงครับ
โอ้เบบี้เกนค่ะ
แย่งกันเล่นไง กาย เบบี้กายบอกว่าเบบี้กายอยากเล่นคนละอันคนละอัน
ใช่
เป็นกิจกรรมนี้ อุ้ย อะไร ถือว่าทุกคน enjoy นะ ชอบไหมครับเกส
ชอบ
ฮะกายชอบไหม
ชอบ
เบบี้เกนไม่ต้องถามนะ เบบี้เกนชอบมาก <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็เริ่มยาว เดี๋ยวจะตัดจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นห้องพักนะคะ
ใช่
แบบอะไรนะคะหม่าม้าขออีกที
อันนี้ห้อง premier room นะคะห้องที่ป๊าป๊ามาม่านอนแล้วก็มีห้องนั่งเล่นห้องสบาย
อ๋อค่ะ ถ้าสนใจแบบแพ็กเกจแบบนี้นะคะ อย่าลืมจองผ่านโรงแรมแล้วก็ request เป็นตัวที่ตกแต่งห้องเด็กนะคะ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะสอบถามทางโรง
อ่ะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไป หลายๆที่เลยนะคะ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำนะไปเล่นน้ำกัน แล้วก็ทีเด็ดนะฮะ
ที่มี rooftop สวยๆ เอาไว้ชมวิวกรุงเทพมหานคร
โอเค วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ติดตามคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เบบี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุงกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ เอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย